สวัสดีครับ ผม Aum DF นะครับผมจากบริษัท DF Shop นะครับวันนี้ก็จะมีสินค้าดีๆมานำเสนออย่างอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นกล้องติดรถยนต์นะครับของยี่ห้อ ANYTEK นะครับเป็น ANYTEK Thailand นะครับผมรุ่น A9 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นล่าสุดนะครับของตัว ANYTEK นะครับผมเป็นจอกระจกกว้างถึง 11.66 นิ้วนะครับตัวนี้จะใช้ชิปเซ็ตยอดฮิตณตอนนี้นะครับก็คือชิป Hisilicon นะครับผมหรือว่าชิปหัวเว่ย Hisilicon นั่นเองครับจะเป็น V200 นะครับตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบกล้องหน้ากล้องหลังนะครับผมตัวนี้นะครับ จอจะกว้างถึง 11.66 นิ้วนะครับ เป็นจอสีเงินนะครับผมตัวนี้จะมองแล้วไม่ปวดตานะครับจะมองสบายตา ส่วนตัวชิปเซ็ตนะครับก็จะเป็นชิปหัวเว่ย Hisilicon V200 หรือว่า Hisilicon 3556 นั่นเองครับผม จะมีโหมด Parking Mode นะครับแล้วก็ความชัดกล้องหน้านะครับ ความชัดถึง 2K นะครับผม 2K นี่หมายถึงว่าละเอียดกว่า 1080 นะครับละเอียดกว่า Full HD นะครับผมส่วนกล้องหลังก็ปกติครับจะเป็นแบบ Full HD นะครับผม ส่วนเวลาเราเลือกซื้อนะครับให้ เราพลิกดูด้านหลังนิดนึงนะครับผมถ้าเป็นสินค้าที่ประกันศูนย์ในไทยนะครับต้องเป็นของบริษัท D&F Shop เท่านั้นนะครับผมตัวนี้จะประกันสินค้าให้1ปีเต็มนะครับ ส่วนด้านหน้ากล่องนะครับด้านหน้ากล่องนะครับก็จะสังเกตง่ายเหมือนกันครับก็จะสกรีนว่า ANYTEK TH ก็คือเป็นตัวย่อ Thailand นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าตัวกล้องนะครับเป็นหน้าตาแบบไหนแล้วก็อุปกรณ์ด้านในนะครับมีอะไรมาให้บ้างนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ unbox กันเลยครับจะมีโฟมกันกระแทกมาให้อย่างดีนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวกล้องกันเลยครับอย่างแรก ตัวกล้องจะเป็นกระจกสีเงินแบบนี้นะครับตัวกล้องจะสไลด์ไม่ได้เหมือนรุ่นพวก T900 นะครับ ตัวนี้นะครับหมดปัญหาเรื่องกล้องสั่นนะครับผมเพราะว่าบูทตัวนี้นะครับผมทำมาดีกว่าทุกรุ่นนะครับเวลารัดเข้ากระจกเนี่ยจะแน่นมากๆนะครับเพราะว่าบูทตัวนี้เนี่ยความกว้างจะค่อนข้างจะกว้างมากนะครับทำให้เวลารัดเนี่ยแน่นนะครับผมอันนี้ทดสอบแล้วนะครับตัวกล้องจะเป็นแบบนี้นะครับผม กระจกจะเป็นแบบสีเงินนะครับมองแล้วไม่ปวดตานะครับผม แบบนี้นะครับ ตัวเลนส์ตัวนี้สามารถปรับได้นะครับ ตัวเลนส์ตัวนี้สามารถปรับได้ นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ด้านในตัวกล่องกันเลยครับว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับผม อย่างแรกนะครับก็จะเป็นตัว กล้องหลังนะครับผมเดี๋ยวแกะให้ดูนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวกาว 3M กับน็อตสกรูนะครับเอาไว้ยึดนอกตัวรถนะครับผมเพื่อความแน่นหนานะครับ ตัวกล้องหลังที่เป็น1080นะครับก็จะเป็นระบบ AHD เหมือนกันนะครับก็คือย้อนแสงกลางคืนได้นะครับผมแล้วก็สามารถติดด้านนอกได้นะครับเพราะว่าตัวกล้องเนี่ยสามารถกันน้ำได้นะครับผมแต่ว่าต้องระวังเรื่องหนึ่งก็คือเวลาเราไปอัดฉีดนะครับอย่าให้เขาฉีดอัดเข้าไปส่วนหน้าเลนส์ตรงนี้เข้าไปโดยตรงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกล้องหลังของตัว A9 นะครับผมความหนาของสายนะครับก็อยู่ที่ 3.5 มิลนะครับก็จะหนากว่าสายตามท้องตลาดทั่วไปอยู่ประมาณ 0.5 มิลนะครับผมความยาวสายจะอยู่ที่ 5 เมตรนะครับตัวนี้จะเดินได้ทั้งกระบะแล้วก็รถเก๋งนะครับส่วนใครที่ใช้รถตู้นะครับผมเรามีสายขนาด 10 เมตรถึง 15 เมตรนะครับขายแยกนะครับเราก็สามารถซื้อเพิ่มเติมได้นะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัว car charge นะครับ car charge จากรุ่นเดิมนะครับที่จ่ายไฟอยู่ 2 แอมป์นะครับผมตัวนี้ก็จะจ่ายไฟมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็คือจะใช้อยู่ที่ 5 โวลต์ 2,500 มิลลิแอมป์หรือว่า 5 โวลต์ 2.5 แอมป์นะครับ หัวก็เหมือนเดิมครับเป็นมินิ USB นะครับผมความยาวสายก็ 3 เมตรนะครับเวลา car charge เสียนะครับอย่าใช้ car charge ที่มิลลิแอมป์ต่ำกว่านี้นะครับเราต้องใช้สูงกว่านะครับอย่างเช่นว่าตัวนี้ 2.5 แอมป์ถ้าตัวนี้เสียก็จะใช้ 2.5 เท่าเดิมก็ได้หรือว่าจะใช้ข้ามไป 3 แอมป์เลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าอย่าใช้ต่ำกว่าของเดิมนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสายรัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายรัดนะครับผมสายรัดเข้ากับตัวกระจกนะครับต่อมาก็จะเป็น ตัวสาย Data Link ครับผมตัวนี้เอาไว้ลิงก์ตัวกล้องเข้ากับ PC เพื่อโอนถ่ายข้อมูลนะครับโดยที่เราไม่ต้องถอดตัว Memory Card ก็ได้นะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือที่ระบุถึงสเปคของตัวกล้องนะครับการใช้งานต่างๆนะครับแนะนำการตั้งค่านะครับผมรวมถึง การรับประกันนะครับว่ารับประกันในกรณีไหนบ้างนะครับจะเป็นคู่มือภาษาไทยนะครับผมของ ANYTEK นะครับรุ่น A9 นะครับ ส่วนการตั้งค่านะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่เมนูแรกๆเลยนะครับว่าการตั้งค่าต้องปิดต้องเปิดตัวไหนบ้างนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูที่การตั้งค่ากันเลยครับผม แนะนำเพิ่มเติมสำหรับการเลือกซื้อ Memory นะครับมาใช้กับตัวกล้องนะครับผมหลักๆเลยตามมาตรฐานนะครับผมก็จะแนะนำเป็น Kingston Canvas Select Plus ตัวนี้นะครับสำหรับราคาที่ไม่สูงมากนะครับผมหลักๆเลย สอบถามทางพนักงานขายนะครับว่าสามารถประกันกับศูนย์ Synnex ได้ไหมนะครับเพราะว่าหลักๆเลยของแท้จะประกันกับศูนย์ Synnex นะครับผมด้านหลังจะเป็นฉลากภาษาไทยนะครับ หลักๆเลยนะครับถ้าเราเน้นราคาไม่สูงมากก็จะแนะนำเป็นตัว Kingston นะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่แนะนำสำหรับการใช้งานที่แบบว่ายาวนานนะครับก็จะแนะนำเป็นตัว SanDisk Extreme ตัวนี้นะครับผมเพราะว่าตัวนี้จะทนความร้อนค่อนข้างจะสูงนะครับสำหรับการใช้งานที่ยาวนานนะครับผมก็จะแนะนำเป็นตัว SanDisk ตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวที่ลูกค้าชอบเข้าใจผิดนะครับ แล้วก็เอามาใช้กับตัวกล้องนะครับผมก็จะเป็น memory แบบนี้นะครับของ SanDisk หลักๆ ตัวนี้จะทำมาให้ใช้กับมือถือเป็นหลักนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่ว่าความเสถียรเนี่ย มันจะไม่ค่อยเสถียรนะครับ อาจจะทำให้ไฟล์ error ง่ายเสียง่ายนะครับผมไฟล์เสียนะครับ หรือว่าอัดไปแล้วไม่มีไฟล์นะครับผมเพราะว่าตัวนี้จะทนความร้อนได้น้อยนะครับ ใช้กับมือถือได้ปกติครับผมเสถียรแต่ถ้ามาใช้กับกล้องตัวนี้ทนความร้อนน้อยนะครับ มันจะไม่เสถียรนะครับ ถ้าจะใช้ SanDisk แนะนำนะครับผมให้ใช้เป็นตัว SanDisk Extreme แบบนี้นะครับ ซื้อที่เดียวจบนะครับผมราคาอาจจะสูงหน่อย แต่ว่าคุณภาพคุ้มราคาแน่นอนครับ แต่ถ้าสตังค์เราไม่ถึงนะครับ เน้นราคาย่อมเยาเราก็เป็นคิงตันนะครับผมก็เน้นเป็นของแท้เหมือนกันนะครับ ตอนซื้อก็ให้ดูดีๆนะครับผมถามพนักงานย้ำว่าประกันกับของศูนย์ซินเน็กนะครับผมโอเคนะครับสำหรับการเลือกซื้อ memory